ปูก็มีไข่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้ ตำทะเลดองนะคะก็จะมีแซลมอน มีกุ้งแล้วก็มีปูนะคะคือดองทั้งเบิดนะคะ นี่ ตำซั่วนะคะผักก็จะมีสลัดนะคะมีถั่วพูมีมะระแล้วก็มีกระเจี๊ยบเด้อค่ะมาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันกับเพ็กเด้อค่ะ นี่คิดอยาก เส้นข้าวปุ้นยาวๆ ตำยำใดก็แซ่บยำนั้น มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันกับเพ็ก แซลมอน กระเจี๊ยบสด ปูก็มีไข่ด้วยค่ะ เพ็กสั่งเพิ่นมาเด้อค่ะ ทะเลดอง มีแซลมอน มีกุ้งมีปูแล้วก็อีกอันนึงเป็นน่าจะเป็นปลาหมึกค่ะ แต่ว่าปลาหมึกบ่ได้เอามาใส่ ทะเลดองแซ่บๆค่ะพี่น้อง น้ำดองเพิ่น แบบแซ่บเลย ปู หวานค่ะ แซ่บ มองตามเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะมากินที่หลังค่ะ ปาดคือแซ่บแท้ กินได้ทุกมื้ออีหลีค่ะคันว่าส้มตำ บ่ว่าเป็นตำอิหยังก็ซ่างค่ะ กินได้ซุมื้ออีหลี กุ้งดอง ดูดปู ปูก็มีแต่ไข่เด้อค่ะ ปาด เอาไว้ กินต่อ แจ่ว เผ็ดอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ได้หยิบส้อมมานำ ใส่มือเจ้าของแล้วเนาะค่ะ แซ่บคักค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง ว่าแต่สิบ่เบิดค่ะ แซ่บคักอีหลีค่ะ เพิ่นดอง น้ำดองนี่ ดองได้พอดีเลย หวาน ออกเค็มนิดๆ นะคะ เผ็ดหลายจนน้ำตาสิไหลแล้วค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ถ้าเพ็กกินบ่สุภาพ กินมูมมาม เพ็กก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ กินส้มตำเพ็กมักใส่มือนะคะ มันจั่งแซ่บค่ะพี่น้อง อย่าว่ากันเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ